どんなボールでもシュートまで持っていくぜ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับมีตู้ NextDream ประจำเดือนเข้ามานะฮะอ่าผมขอเกริ่นนำ ตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะ เอ่อตู้นี้นะฮะ ถ้าไปเทียบกับตู้ที่มีอยู่ปัจจุบันนะฮะผมว่าไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่นะฮะ <laughs> แต่ตามสโลแกนนะครับเปิดทุกตู้นะฮะผมก็จะหา ไอ ดี มาเปิดแน่นอนครับสำหรับ NextDream ประจำเดือนนะฮะได้แก่ เดวิดเบคแฮมครับกับชาบี้เฮอร์นันเดสตอนสมัยหนุ่มๆนะฮะ แล้วก็เป็นตู้เก้า step ด้วยและนอกจากนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเนื้อเรื่อง NextDream นะครับเรียกว่ากาวต่อเนื่องกันทีเดียวผมติดตามอยู่เสมอนะครับเนื้อเรื่องนี้นะฮะ ส่วนตู้อื่นๆนะครับ Dream Festival เนี่ยเอ่อช่วงกลางเดือนนะคริสฮาร์ดเนี่ยผมกดไปหมดแล้วนะกดไปหมดแล้วขอพักก่อนแล้วกันวันนี้ผมมากดตู้ NextDream นะฮะเอา ไอ ดี กดเล่นมากดนะครับ แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ตัวละครก่อนกดด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเข้าเรื่องเลยแล้วกัน สองตัวละคร NextDream ตัวใหม่นะฮะได้แก่ชาบี้นะครับกับเดวิดเบคแฮมนะฮะแน่นอนว่าสองตัวเป็นตัวเสมือนไม่ได้มีลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แท้อะไรนะฮะ เป็นแค่ตัวคล้ายๆกันเท่านั้น มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับชาบี้นะฮะชาบี้เออร์นันเดสนะครับตัวละครนี้มีข้อดีคือเล่นได้สองตำแหน่งนะครับ เอ เอ็ม ดี เอ็ม สายสีฟ้าสังกัด ผู้เล่นบาร์เซโลนา NextDream นะฮะ status พื้นฐานครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ซึ่งถือว่าสูงใช้ได้และ status โดดเด่นของเขาก็คือเลี้ยงส่งนะครับส่วนเกมรับนะครับเสียบบอลกับตัดบอลถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้เลย ชาบี้นะฮะมีท่าใหม่มาให้ครับถือว่าแรงนะครับห้าสี่แปดครับถ้าเลี้ยงก็ห้าสี่แปดถ้าตัดบอลห้าสี่หกถือว่าเป็นตัวละครที่มีท่าที่แรงมากๆนะครับแรงกว่าหลายๆตัวที่ออกบ่อยๆด้วยซ้ำนะฮะส่วนท่าอื่นๆนะครับก็จะมีท่าชูตนะครับแล้วก็ท่าตัดบอลอีกท่าหนึ่งซึ่งอันนี้ผมแนะนำให้คุณใส่ไว้ด้วยนะครับ เผื่อเจอตัวละครอย่างคริสเตนเซ่นเนาะมันบล็อกสองท่านะฮะเดี๋ยวจะชิปหายเอา มาดูความสามารถครับชาบีนะฮะเป็นตัวละครที่มีความสามารถเมื่อลงกับผู้เล่น NextDream สองตัวขึ้นไปนะฮะจะบวกพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า full ตลอดเวลาครับ มีฮอตไลน์ครับตัวละครที่ได้รับบอลจากชาบี้นะครับที่เป็นกองหน้านะครับจะบวกพลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ และบวกพลังซึบาสะด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นนะฮะยังมีความสามารถทำให้ซึบาสะใช้พลังงานลดลงด้วยดีมากๆครับ ที่เหลือก็จะเป็นการการบล็อกท่านะครับแล้วกันสนามขรุขระครับตัวละครนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีใช้ได้เลยนะฮะเพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่มันออกมาเนี่ยมันมีแต่ตู้ดีไปหมดเลยและไม่ก็ใกล้ครบรอบแล้วด้วยนะฮะไอ้ตู้ที่พอใช้ได้มา พอใช้ได้นะครับอย่างไอ้สองตัวนี้มันก็เลยเหมือนจะไม่พอนะฮะ มาดูตัวที่สองครับผมเกริ่นนำไปแล้วครับเมื่อกี้ว่าใช้ได้แต่เหมือนจะไม่พอนะครับนั่นก็คือเบคแฮมเบคแฮมครับเป็นตัวละครที่เล่นได้ตำแหน่งเดียวครับต่างจากชาบี้นะครับ เอ เอ็ม สีเขียวนะครับสังกัดเรอัลมาดริดนะฮะ stat มากกว่าชาบี้เล็กน้อยนะครับอยู่ที่แสนห้าครับเรื่อง status ก็มากกว่าชาบี้เล็กน้อยเช่นเดียวกันครับ เลี้ยงครับ สองหมื่นแปดพัน ครับส่ง สองหมื่นเก้าพัน ครับเกมรับป้องกัน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย และเสียบอล สองหมื่นห้าพัน ครับ แต่ว่าเบคแฮมนะครับเป็นตัวละครที่มีท่าที่เบากว่านะครับส่ง ห้าสามหก มีท่ายิงนะครับแล้วก็ ส่วนท่าอื่นๆนะท่าเลี้ยงท่าตัดบอลอะไรพวกนี้เนี่ย มีอย่างละท่านะฮะโอ้ลำบากแน่นอนครับโดยเฉพาะท่าตัดบอลนะครับหากเจอตัวละครอย่างคริสเตเซนนี่ชิบหายแน่นอนเพราะว่ามันกันกันการบล็อกท่าแค่หนึ่งท่าเท่านั้นนะฮะ ความสามารถของเบคแฮมก็คล้ายๆกับชาบี้ครับลงกับผู้เล่น NextDream สองตัวขึ้นไปนะครับจะบวกพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่แตกต่างคือตัวนี้มี auto ตัดบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและบวกพลังนาตูเลซ่า สองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นครับเอ่อ ยังทำให้นาตูเลซ่านะครับมีความสามารถเมื่อชนะ match up จะลดพลังคู่ต่อสู้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆตัวละครนี้มันมี auto ตัดบอลมันก็ดีแหละแต่แม่งไม่มีนะฮะแม่งไม่มีความสามารถในการยืน ดี เอ็ม นะครับจะไปยืนเป็นกองกองหน้าตัวรุกเนี่ยก็ควรจะยืนด้านข้างเสียมากกว่า ทั้งสองตัวครับมีพลังอยู่ในระดับใช้การได้เลย ใช้การได้เลยและใช้การได้ง่ายด้วย แต่ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะคือออกมาผิดเวลาไปหน่อยตอนนี้พี่ๆดีมเฟสเขาออกกันตูมตามนะฮะ <laughs> คือตู้มันโหดมากอะตู้เป็นของโคตรดีอะแล้วคุณออกตัวละครธรรมดามามันก็เลยธรรมดานะฮะ มาดูกราฟพลังกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วผมก็จะให้ดาวด้วย มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับชาบี้นะฮะชาบี้ มองจาก status เนี่ยมันน้อยกว่าเบคแฮมนะครับแต่ แต่เมื่อมันลงเล่นจริงๆเนี่ยด้วยความที่ว่าชาบี้ท่ามันแรงนะฮะทำให้มันสามารถเร่งพลังได้มากกว่าครับ พลังที่คุณเห็นเนี่ยมัน full ตลอดเวลานะครับมันใช้งานง่ายมากครับเลี้ยง สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะฮะเฮ้ยเลี้ยง หกแสนหนึ่ง นะครับ แล้วก็ส่งบอลนะครับ หกแสนสี่พัน เห็นไหมฮะ นอกจากนั้นเกมรับก็ถือว่าดีมากๆโดยเฉพาะตัดบอลนะครับ ก็ดาวที่ผมจะให้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้โหดเท่าตัวดีมอยู่แล้วล่ะแต่ก็ใช้การได้สามดาวครึ่งครับ ต่อมาตัวที่สองนะครับก็คือเบคแฮมนะครับ เบคแฮมเนี่ย stat มันน้อยกว่านะ ให้ stat มัน stat มันมากกว่านะแต่มันเร่งพลังได้น้อยกว่าหน่อยนึงเนื่องจากว่าท่ามันเบานะครับ เหมือนกับชาบี้เป๊ะๆเลยครับแต่เปลี่ยนเป็นบวกนาตูเลซ่ามีข้อดีมากกว่าคือมี auto ตัดบอลแต่ก็มีข้อเสียก็คือมันมีท่าน้อยกว่านะครับก็จะทำให้เออ เวลามันโดนบล็อกท่ามันจะชิบหายนะฮะคุณต้องมีท่าครบๆด้วย ก็ดาวก็ไม่ต่างกันนะสามดาวครึ่ง ผมชอบชาบี้มากกว่านะผมว่า นาตูเลซ่าออกมามันไม่ค่อยเก่งไงมันเก่งแต่มันไม่สุดเนาะ ส่วนซึบาสะยังไม่ออกครับตัวใหม่ถ้าออกมาน่าจะอื้ออึงกันอยู่มาช่วงครบรอบน่าจะโหดมากนะฮะ และนี่ก็เป็นสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปใน ไอ ดี กดเล่นก่อนแล้วค่อยกลับมานะครับดู เนื้อเรื่อง Next D มันใหม่สุดกาวเนาะ ไอ ดี กดเล่นมาละมา เก้า step ตู้ Next Dream ขอให้ได้ทั้งคู่แล้วกันทั้งสองตัวเนี่ยมันไม่มีบอลด้วยมันก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มันไม่ค่อยน่ากดนะฮะ เออถ้าเกิดมีบอล เจ็ดจุดห้า สองตัวเนี่ยผมว่าคนก็กดกันเยอะแหละแต่อันนี้มันไม่มีเลยไงตัวละครไม่มีบอลเลยนะฮะ ขายผู้เล่นแป๊บ มาเลย สำหรับตู้นี้นะฮะเป็นเก้า step ครับเป็นตู้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหากคุณคิดจะกดจริงๆ Dream Ball คุณต้องเหลือมากๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง Dream Fest นะครับช่วงใกล้ครบรอบด้วยคุณดูตู้ Dream ยาวเหยียดนะฮะคุณจะมากดตู้นี้มันก็แสนจะลำบากใจหรือไปดูตู้ limited อื่นๆที่ไม่ใช่ตัว Dream อย่างตู้นี้คุณก็สามารถเลือกตัวละครที่มีบอล เจ็ดจุดห้า ได้ถึงสองตัวครับ มา ก่อนกด gacha ครับเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมสปอนเซอร์ประจำช่องผมนะฮะร้าน The Hunt Shop นะครับรับบริการเติมเกมเกือบทุกเกมนะครับร้านนี้แน่นอนว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณต้องการเติมเกมตอนไหนนะครับก็ติดต่อไปได้เลยเพราะว่าเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะผมจะเติมเกมไหนผมก็เติมร้านนี้นะฮะเติมตลอดครับสำหรับ The Hunt Shop Game Mobile ครับไลน์โค้ดอยู่ด้านขวานะครับติดต่อไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ ไอ ดี ดอบอลผมขายเองนะครับไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ Facebook อยู่ด้านล่างนะฮะ เก้า step ขอสองตัวได้ไหม
絶対に俺たちが勝つ。
multi แรกครับเวลาที่เรากดเล่นมันมักมันมักจะออกดี
僕もここで負ける気はないよ。
มันมักจะออกดีแต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับดูรอบนี้นะฮะมันจะออกดีไหมดอกแรกครับเกลือทันที เอส อาร์ สิบใบขอบใจมาก ไม่เอาเว้ย <laughs> ถึงจะกดเล่นแต่ขอตัวใหม่ๆแล้วกัน โอ้โห multi ที่สองครับคุณดูคุณดูความเกลือความเค็ม ไอ ดี ยุโรปไม่กดนะผมว่ามันมันโหดไม่พอ ต่อไปครับ multi ที่สามนะครับการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะฮะ
腕を上げたな、翼。
โอกาสออกตัวกากเยอะมากอ่ะผมบอกเลย multi ที่สามเนี่ยออกสองลูกไหม เบิ้ลเบิ้ลไป เฮ้ย เฮ้ยมีหน้าตู้ครับมีหน้าตู้นะฮะออกลูกที่สอง นี่ไงหน้าตู้มาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งโอ้
称号は
เป็นนาตูเลซ่านะฮะ
俺が奪い返す。
เออผมลืมบอกไปมันอัปเรตสี่ตัวนะ มันอัปเรตสี่ตัวนะครับแต่ step สุดท้าย multi ที่เก้ามันการันตีสองตัวสองตัวใหม่ นี่นะฮะมันอัปเรตสี่ตัวนะแต่ว่าใน
俺が注目選手なんだな。
multi ที่เก้าคุณจะได้แน่นอนครับสองตัวใหม่ตัวใดตัวหนึ่ง เกือบลืมไปเลยออกมานาตูก็งงงอยู่ multi ที่สี่ครับมาแล้วหนึ่งตัวแต่จะเรียกได้ไหมว่ามาถ้ามึงจะเก่าซะขนาดนี้ ไม่มาครับ ต่อไป multi ที่ห้านะครับอีกสี่สิบดรีมบอล มันเกลือมากเลยอ่ะคุณมันมันเค็มเค็ม
僕もここで負ける気はないよ。
ต่อไปครับ multi ที่หกนะครับจะการันตีผู้เล่น NextDream แน่นอนหนึ่งตัวแต่ว่าผู้เล่น NextDream ที่มันการันตีน่ะมีถึงหกสิบตัวละครนะครับก็ใหม่ๆมันก็มีแหละแต่เก่าๆแม่งก็เต็มเลยฮะ ดูสิจะออกอันใหม่หรืออันเก่า การันตีหนึ่งตัวนะแต่ผมขอสองแล้วกัน
腕を上げたな、翼。
เพราะถ้าออกตัวเดียวถือว่าเท่าทุนไง มันต้องสองสิ อี เค มาสองนะฮะมาสองครับ มาครับเอริกชมิดโคตรเก่านะฮะ โอ้นี่มันมหาเทพคิซุงิเทปเปตัวละครที่ออกมามีความสามารถระดับหนึ่งดาว นี่ยังไม่ได้อะไรเลยครับอะไรเนี่ยคิซุงิเทปเปนาตูตัวเก่าแล้วก็อีลิกชมิด เหลือสาม multi สุดท้ายนะ ก็ยังเกลืออยู่ เกลือต่อไป เกลือชิบหายผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยคุ้มจริงๆ
あれを試すんだね。
มาไหมมีสาวๆมาเชียร์นะน่าจะมามาแล้วครับหนึ่งลูกนะฮะนอกเลทอีกแล้ว Brian แล้วก็นี่นะฮะอันนี้การันตีผู้เล่นใหม่แน่นอนนะครับหนึ่งตัวละคร น่าเศร้าใจ สุดซอยอีกแล้วถือว่าเป็นสุดซอยตู้ step แล้วกันกดมาเก้า step ไม่ได้ตัวใหม่เนี่ย ชิงมีการดับภาพนะฮะขอสักสองลูกแล้วกัน ปิ้งลูกเดียวนะฮะแบบชิวๆ จัดไปชาบี้นะฮะ โอเคโอเค ขนาดกดไอ ไอ ดี กดเล่นผมยังรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลย <laughs> ไม่ต้องพูดถึง ไอ ดี หลักหรือว่า ไอ ดี ที่แบบทำมาตอนช่วงครบรอบนะ มา กลับมาสู่ ไอ ดี เดิมนะฮะ ไอ ดี หลักของผมนะฮะ ไปดูเนื้อเรื่อง NextDream ดีกว่า วันนี้ผมไม่ได้ live stream ก็จริง แต่ผมก็จำไม่พลาดนะครับสำหรับเนื้อเรื่อง NextDream สุดเก่านะฮะ รอบที่แล้ว ซึบาสะนะครับ สามารถเอาชนะเชลติกไปได้ เนื้อเรื่องตอนนี้ย้อนมาที่อินเตอร์มิลานนะครับ เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับสองกองหลังใหม่ ผมเดาไว้ก่อนอิชิซากิก็น่าจะไป training กับสองตัวละครกองหลังใหม่นี่แหละ ผมเป็นทรงนี้นี่แหละ น่าจะไม่ peak มากนะ แต่เผื่อจะมีความกาวเข้ามา
白熱のチャンピオンズリーググループ H の戦い。ファーストレグはに戦を消化した時点でカタルーニャが優勝し、
โอเค หลังจากจะชนะ
グループリーグ突破に一歩、グループリーグ突破となるにい以上に残るため。
หลังจากชนะสองแมตช์แรกนะครับ ในกลุ่มของแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ขึ้นนำหัวตารางทันที
ウィル、今日はベンチスタートなんだって。
ああ、この間のカタルーニャ戦でちょっと飛ばしすぎたみてえだ。
あれだけ激しい試合をしたんだ。当然。
อ่า ทางเชลติกเหมือนจะมีคนเจ็บนะฮะ
ああ、俺としては試合に出たいんだけど。
เชลติกก็จะเจอกับอินเตอร์มิลานนะฮะ
それは頼もしい。
มันสำคัญตรงอินเตอร์มิลานนี่แหละ
チャンピオンズ
อินเตอร์มิลานมีตู้นะฮะ
突破のためにも
ก็สำหรับแชมเปี้ยนลีกแมตช์ที่สามนะครับ
ロンバルディアをホームで負けるわけにはいきません。この試合、
อินเตอร์มิลานนะครับ จะปะทะกับเชลติกครับ
グラスゴーグ
เมอริโล จอฟฟรีย์ มาร์ค ลาสัน กับเควินนะฮะ
はい。
พี่น้องสกายเจ็ตไม่ได้ลงหรอก
石崎、この試合はディフェンスが重要になる。
แล้วก็อิชิดากิก็เป็นตัวสำรองนะฮะ
君の出番もきっと来る。準備しておいてくれ。
ウィルスカイジェッツを欠くグラスゴーグリーン。対するロンバルディアも国厳しいチーム状況のロンバルディアは今季加入の石崎をベンチメンバーに加えてきました。
อ๋อ เป็นตัวสำรอง เมื่อก่อนคือไม่ได้เป็นตัวสำรองด้วยซ้ำ ถ้าชนะแบบนี้นะครับ อินเตอร์จะมีหกแต้มนะ
さあ試合開始のホイ
คิกออฟแล้วมาเลยครับ ลาสันฮะ ลาสันนี่มาทุกงาน
グラスゴーグリーン。
ลาสันปุ๊บเลี้ยงหลบครับ
行かせるか。
วอลิโล เฮ้ย นายเสียหน้าไม่ได้นะโตมึงออกมา
メリージョの強烈なスライディング。
โดนหลบง่ายๆได้ยังไง โอ้โห สกัดได้
な苦し紛れのパス、通すかよ。
จอฟเฟรสกัดได้นะครับ
とジョフライがインターセプトだ。
青い。
ส่งให้น้องอ้อยนะครับ น้องอ้อยจะวิ่งขึ้นไป
ジョフレイからボールを受け取った青い。
<coughs> นี่ครับ น้องอ้อยครับเลี้ยงขึ้นไปครับ มาเจอกับไบสันกราวเก็ตนะฮะ อ่า ไอคน คนพี่ไม่ได้มานะ คนพี่ไม่ได้ลง เหมือนจะเจ็บนิดหน่อย
あっと危ない。
ชิงเลี้ยงผ่านนะครับ
青いバイス。
何？
นานนี้ทันทีเดียว
バイソンをかわした青い、
ไม่ไม่ใช่แมตช์เปิดตัวไง ความกากมันก็จะลดลงครับ
ゴール前へ切り込んでいく。
ในความเก่งก็จะลดลง มันก็จะกากขึ้นนะฮะ เอาละครับ ซาลาตันโมบิ <laughs> อิบรา
青い。
อิบายิงครับ เอาวืบ โอ้เท่ สีสวยจริงๆครับ จึง ไม่มีโกจริงๆ โอ้โห ไอทีมนี้ ตรงเป็นตรงนะฮะ
前半先制したのは
พูดถึงตรงเป็นตรงนี่มันโอนาน่า แต่หลังๆเขาเซฟอยู่นะโอนาน่าเนี่ย
青井慎大空翼とともに日本代表として国際スポーツ。
ああ、俺のタックルは完全に読まれていた。
厳しい戦いになるのは分かっていたさ。
ชิบ แป๊บเดียวโดนไปหนึ่งศูนย์นะฮะ
先制し勢いに乗るロンバルディアは
มา ก็แมตช์ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ
前半戦の終了、
ในครึ่งแรกนะครับ
ロンバルディアはカウンターから追加点となるにてんめを獲得する。
มีการสกอร์ลูกที่สองนะฮะ
守りのロンバルディア。
ก็คือไม่มีภาพให้กูดูด้วยซ้ำ เอาเป็นว่า
劣勢のグラスゴーグリーン、
อินเตอร์มิลานนะครับ
たまらず選手交代。
นำสองลูกนะฮะ
ベンチスタート。
ごめん、ロンバルディアは思っていた以上に強かった。
気にすんな。弟はそれに
วิลสกายเจ็ตจะลงแล้วฮะ
俺は。
ウィルスカイジェッツ出てき。ここからが本当の勝負というわけか。
จบไปแล้ว ไอ้ยังนึกว่ามาโอ้โหมาแล้วครับ
ウィルスカイジェッツの途中出場から
ตัวหลักตัวหลัก <laughs> ทาจิบานะ
戦況は一変。ロン
ทาจิบานะแห่งนอร์เวย์ มันทีมชาตินอร์เวย์นะ
しかしジョフレイ、
จอฟฟี่กับโมริโนนะฮะ
レビートらの懸命な守備により
กำลังจะป้องกันการบุกของเชลติกนะครับ
グラ
さすがロンバルディアだぜ。ベンチから奴らも
พีบิวจะทำยังไง
はいた。な。だが、あまり時間を無駄にするわけにはいかん。
ชุบเอาละครับ ท่าเดิมฮะท่าเดิมครับ
バイソンが敵陣まで一気に走る。
行け、兄貴。
ชิงกระโดดเหยียบยิงครับ
これはバイソンの
来るぞ、あのシュートだ。想定済みだ。俺たちで止めるぞ。
โอ้ double block เหรอ จะทำได้เหรอ
この高さならよく見えるぜ。
ชิอ๋อ มันไม่ใช่การยิงครับมันเป็นการส่งนะฮะ
合体シュートを警戒し、
อินเตอร์ อินเตอร์มิลานยังมีซีโน่อยู่นะ
さすがだな、ウィル。
ยิงมาซีโน่ต้องเซฟสิ เป็นการส่งให้เควินนะครับ และเควินก็ยิงนะฮะ
台風の目となった。
ชุบซีโร่เซฟหน่อย
懸命に手をの
กากสัตว์
入った
ซีโน่มึงโอ้โหออกตัวดีมากี่รอบแล้วมึง
グラスゴーグリーン連携。
กากชิบหาย ตรงเป็นตรงจริงๆ
そして前半の戦いが終了。グラ
ตรงเป็นตรงจริงๆ
もちろんです。
อิชิซากิกำลังจะลงนะฮะจบครึ่งแรกแล้วน่าจะอ่าจบครึ่งแรกครับอินเตอร์นำอยู่
いつでも試合に出れ今日は。
สองหนึ่ง นะฮะ ที่พระเอกอิชิตากิจะลงแล้วครับ ในที่สุด คือเนื้อเรื่องเน็ตดีมีมานานมากนะอิชิตากิเป็นสำรองมาตลอด มาอีกตอนหนึ่งนะฮะ อิชิมาแวว ซีโน่แม่งเซฟไม่ได้ครับ
いってんリードのロンバルディアは後半
อินเตอร์มิลานนำอยู่หนึ่งลูกนะครับก่อนส่งมหาเทพอิชิซากิลงมาครับอิชิซากิบอกสบายมากต่อไปนี้จะไม่มีการ
ディフェンスの石崎を投入し守りを固めてきました。ピッチに入った石崎。
この
ยิงประตูอีกต่อไปนะฮะ
力見たチャンピオンズリーグ、
สกัดหมดได้แน่นอน
世界最高峰。早くここで戦ってみてえと思ってはいたけど。
石崎、大丈夫だ。今までの練習通りにやれ。
ครับเพื่อนร่วมทีมให้กำลังใจนะอย่าเครียดมึงอย่าเครียดอย่าโลก
しっかり声を出して連携していこう。
เล่นตามเล่นตามเกมนะฮะ
ジョフレ
มาละอิชิ
翼のアドバイス帳に俺
เมื่อไหร่จะออกตัวดีใหม่ผมว่าอิชิอาจจะออกตัวดีใหม่ช่วงครบรอบก็ได้
ヨーロッパに来てただくすぶっていたわけ。
เอส ดี ซี
試合の数日前。
ย้อนย้อนอดีตนะฮะ ไม่กี่วันก่อนแมตช์นี้นะฮะ
移籍したものの出場機会に恵まれない石崎。
今はとにかく練習してもっと上手くならねえと。
お疲れ石崎、調子はどうだい？よう石崎、俺たちもま。
ジョフレ、
รุ่นพี่นะครับ
それにメリー。
คุณอิชิซากิครับไปซ้อมด้วยนะฮะเพราะว่าอิชิอิชิซากิตั้งใจมาก
一人でできることには限界があるんだ。
ええ。
เอาเถอะ ก็เรื่องระลึกชาติแหละผมก็ไม่อยากจะอ่านอะไรมาก
よし。ん？石。
ああ、それは。
へえ、こりゃ。確かにすごいな。試合での心。
いや、す、
翼？
あいつと俺はガキの頃から。
なるほど。大事なの。
気にすんなって。俺はこのノートを参考にして、そして今度。
ชิซากิครับได้หนังสือมาจากซึบาสะนะครับเพื่อช่วยในการฝึกนะ
石崎ならきっと試合でも活躍できるさ。
เพื่อนแท้ไงเพื่อนแท้
その時が来たらちゃんと連携ができるように。俺。
ありがとな、二人。
ระลึกชาติเสร็จแล้ว
グラスゴーグリーンは
เอาละครับคุณดูเซฟภาพไว้ก่อนเลยครับนี่มันสาม
カタルーニャにも負けない攻撃的なチーム。
สามแนวรับ
力試しにはうってつけだ。
อิชิตากิอยู่ตรงกลางแสดงว่าโหดที่สุด
いってんのリードを守り抜こうという布陣のロンバルディ
มาแล้วครับพี่วิว ยิวใจมาให้เควิน
ウィルがロンバルディアのディフェンスに切り込む。中央のケビン。
เควินรออยู่ตรงกลางครับ
このシュートで
และเควินก็ยิงนะฮะ
同点に並ぶ。
させない。
大きく曲がるケビン中村のシュートの軌道を。
บล็อกได้ครับบล็อกได้อย่างสวยงามนะฮะ
まだボールは死んじゃいないぜ。
แต่บอลยังไม่ตายครับ
あーっと、浮いたこぼれ球に対し、
วิวกระโดดขึ้นลอยกลางอากาศและนั่นแหละท่าเดิมแน่ๆอ๋อยัง
あーっと、
<laughs> จอฟฟี่ก็บล็อกอีกโอ้ท่าเดิมแหละแต่ว่าจอฟฟี่ก็บล็อกอีก
ジョフレイのブロック。しかしグラスゴーグリーン、このプレーでコーナーキックのチャンスを獲得しました。
แต่ลูกกำลังจะออกด้านข้างนะครับไปด้านหลังนะครับ corner kick นะฮะ
あのシュートを止めるとは。
コーナーキックのボールを蹴るのはケビン中村。
free kick master นะครับ นากามูระ
フリーキックの目、
จะทำอะไรต่อ
深呼吸して集中力を高め、
โยนเข้ากลางครับ บอลลอยมาครับ
こ、これは直接シュートか。強烈なスピンがかかった ボール は
Yes direct shot this time นี่คือจะยิงประตูจากจุดโทษเลยเหรอไอ้ฟีโน่มึงเอาหน่อยไอ้เหี้ย
こう描き、
เห็นหน้าแล้วมึงกูถอดใจ เซฟ เออ เซฟ นั่นแหละ
ウセイだ。ロンバルディアを支える立て待ちを、
ในที่สุดมึงก็เซฟเป็น
ピンチを切り抜けたロンバルディアですが、グラスゴーグリーンにボールを支配され、苦戦を強いられています。
แม้จะเซฟได้นะครับ แต่ว่าเชลติกครับ ยังครองเกมอยู่ อิชิซากิมาแล้ว
すませねえ。
เอาไงดี
ボールをキープするウィルの前に石崎が立ちふさがる。
残された時間はそう長くねえ。
นี่ อิชิซากิ โอ้ หลุด
させるか。
ディフェンスをものともせずに押し通るウィル。石崎が倒されますが、ホイッスルはならず。
今度は俺が相手だ。
次から次へと。
痛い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 。思いっきり当たってきやがって。
ขนาดชาร์จเต็มที่นะครับ ยอมยอมจะเสียฟาวล์นะครับแต่เขาไม่ล้มไง
でもまだまだ負けてらんねえ。ウィルの意識がメリージョに向いている。今がチャンスだ。
ชุบ โอ้โห ขณะที่วิวครับ กำลังโฟกัสกับเมริโลนะครับ อิชิรากิใช้โอกาสนั้นครับ แย่งบอลมาได้โคตรหล่อครับงานนี้
根性で勝ち上がった石崎、ウィルかボールを持った石崎、そのままサイドからの攻撃に転じます。
青い、
ก่อนจะส่งบอลให้น้องอ้อยทันที
任
น้องอ้อยรับบอลนะฮะ สบายแล้วมึง โอ้ โดนชาร์จ
させない。
พี่ใบสันมา
兄貴ばかり頼るわけにはいかないんだ。
石崎から青井へボールをつなげますが、
バイソン、俺にボールを回せ。この
兄貴。
ไบสันครับ หลังจากแยกบอลมาได้ครับ โยนยาวนะครับ เอาอีกแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัวกระโดด
前線に向
ฟุ๊บ
ジョフレイもジャンプで勝負を挑むが、
จอฟฟี่มาแล้วครับจอฟฟี่ครับ กระโดด แต่สกัดไม่อยู่นะครับ
ボールをキープして着地したウィルに
มันโหดจริงๆครับมันโหดจริงๆ
主力ディフェンスが抜か
ゴールはもらった。
ชิวยิงแล้วครับ ลูกลอยมาแล้วและ
出たー。
อิชิซากิมาครับ พระเอกชัดๆ ไอ้ชัวบล็อกบอลด้วยหน้า โอ้โห โคตรเท่
な、何なんと走り込んできた石崎が勢いをそがれたボールはゴールキーパージロがしっかりキャッチ。
แล้วบอลก็ปิ้นเข้ามือซีโน่นะครับซีโน่บอกเออดีละ ถ้ายิงมาตรงๆนี่กูรับไม่ได้แน่ๆ
やったぜ。
なんて命知らずなプレーをしやがる。
เรียบร้อยครับ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
試合グループ
ตามนั้นชนะ สองหนึ่ง
ナイスブロックだったな、石崎。あの石崎のガッツがロンバルディアのカテナチ。
ありがとな。め
แก่ไปก็อัลไซเมอร์แน่ๆนะฮะ
後半だけど出場だったけど、俺グラスゴーグリーンをれまだ実感はねえけど、翼、そして。
เรียบร้อย ก็ไม่พีคตามคาด เพราะว่ายังไม่มีเนื้อเรื่องใหม่ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ อิชิ อิชิมาอย่างนี้ต้อง เอส ดี ซี แล้ว มีเรื่องอิชิซากิ เอส ดี ซี ต้องมาแล้วครับ สำหรับตู้ถัดไปที่กำลังจะเข้ามานะครับ โอ้โห ตู้ยาวเหยียดขนาดนี้ยังจะมีเพิ่มอีกเหรอ ตู้ถัดไปที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ยังไม่มีแจ้งอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าทุกวันพุธนะครับ มันก็จะมี spoil ใน game มี spoil ทาง Discord นะครับ คาดว่าเราจะรู้ตู้ต่างๆเพิ่มเติมนะฮะ ตอนวันพุธนะครับ อีกสองวันนะฮะ ก็รออัปเดตดูได้นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ